ที่นี่ มีเรื่องเล่า
กุมารทอง ถือเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ เชื่อกันว่า ที่มาของกุมารทองนั้นเกิดจากความต้องการในการเลี้ยงภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน โดยกุมารทองจะใช้วิญญาณของเด็กผู้ชาย แต่ ถ้าหากเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิง คนเลี้ยงจะเรียกชื่อว่าโหงพรายแทน กุมารทองสร้างขึ้นจากวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตในท้องแม่ หรือที่เรียกกันว่าผีตายทั้งกลม ผู้ที่มีวิชาอาคมสูง และนำเอาวิญญาณของเด็กเร่ร่อนมาเลี้ยงไว้เป็นลูก ซึ่ง จากหลักฐานในการค้นพบในเอกสารโบราณ ได้มีการระบุว่าการทำกุมารทองจะต้องหาศพที่ตายทั้งกลมแล้วนำมาประกอบพิธีกรรม เพื่อนำศพของทารกในครรภ์ของมารดาออกมาย่างไฟให้แห้งสนิท ก่อนจะถึงรุ่งอรุณของวันถัดไป จากนั้นจึงนำศพที่แห้งมาลงรักปิดทองทั้งตัว อันเป็นที่มาของชื่อที่เรียกกันว่ากุมารทองนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี สภาพสังคมและวัฒนธรรมก็ถูกพัฒนาขึ้นไปมาก ทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพจริงๆได้ ดังนั้นจึงมีการดัดแปลงพิธีกรรมในการสร้างกุมารทองขึ้น โดย เปลี่ยนเป็นการใช้ดินจากป่าช้าแทน และนำไม้รักซ้อนหรือไม้มะยมบ้าง รวมถึงโลหะ มาสร้างเป็นรูปกุมาร จากนั้นจึงปลุกเสกตั้งจิต ตั้งธาตุทั้งสี่ และเรียกอาการสามสิบสองให้มาบังเกิดเป็นวิญญาณของเด็กขึ้นมา ลักษณะของกุมารทองในปัจจุบัน นิยมสร้างเป็นรูปเด็กไว้จุกและนุ่งโจงกระเบนในแบบโบราณ กุมารทองกลายเป็นเครื่องรางของขลังที่เชื่อกันว่าเสมือนมีวิญญาณของเด็กมาสิงอยู่ในรูปกุมารทองนั้นจริง และผู้บูชาจะต้องเลี้ยงดูกุมารทองเหมือนลูกของตน โดยมีการให้ข้าวให้น้ำเพื่อเซ่นสรวง ซึ่งปัจจุบัน ผู้บูชานิยมไหว้กุมารทองด้วยน้ำแดง กล่าวกันว่าหากผู้บูชาปฏิบัติเลี้ยงดูกุมารทองอย่างดี กุมารทองก็จะช่วยค้ำคูณ คุ้มครอง ป้องกันเจ้าของจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายได้ โดยกุมารทองจะคอยติดตามเฝ้าระวัง บ้านเรือนจากโจรผู้ร้ายไม่ให้สามารถกล้ำกลายได้เลย อีกทั้งยังช่วยทำมาค้าขึ้น รวมถึงสามารถช่วยเหลือเตือนภัยล่วงหน้าให้แก่เจ้าของได้อีกด้วย เรื่องราวของกุมารทองก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถูกกล่าวในวรรณคดีหลายเรื่อง เช่น ขุนช้างขุนแผนเป็นต้น หรือบางครั้ง ก็นับลูกกรอกเป็นกุมารทองด้วย ส่วนเครื่องรางประเภทหนึ่งที่คล้ายกันก็เรียกว่ารักยม ก็ถือเป็นที่บูชาเทียบเท่ากับกุมารทอง และเป็นที่รู้จักทั่วไปในสังคมไทย